เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วง ไม่มีช่วงอะไรทั้งนั้นแหละ วันนี้เรามาประกาศสำคัญจากทางเพจอะนะ ซึ่งไม่ใช่เพจผมหรอก เพจ Blue Archive Thailand โน่เห็นเขาบอกว่าจะมีการรี rank อารีนาในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ก็อย่าลืมกันไปไปตีกันก่อนล่ะ
うーん。
แล้วก็ อารีนาตอนนี้ก็อันดับเตี้ยอันดับเตี้ยเลี่ยดินมาก ก็วันนี้เราจะมาตีอารีนาสักห้าครั้งนะ ไม่สิ น่าจะได้แค่สี่ครั้งนะครับ ก็ที่จริงผมมาแค่ประกาศเรื่องนี้แหละ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปซะก่อนนะนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาจัดทีมอารีนาด้วย ก็จากที่ดูแล้ว ตอนนี้ meta ก็ยังเป็น meta เดิมอยู่นะ ก็คือ
ドンドン。
เป็น meta เดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูก่อน ซึ่ง meta ตอนนี้ในอารีนาก็จะเป็น อืม เป็นโฮ ลุงโฮ ลุงโฮก่อน เอาลุงโฮมาก่อน เอ้ย เอานายมาก่อนดีกว่า ซึบุกิ ซึบุกินี่แท้งชั้นดี ลุงโฮ แล้วก็อยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่ ฮารุนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นอะไรกันนะ ตรงนี้ผมไม่ ไม่ค่อยมั่นใจนะ แล้วก็ชุน แล้วก็มาชิโร่ชุดว่ายน้ำอยู่ไหน นี่ นี่ก็จะเป็นทีมอารีนาปัจจุบันนะนะ ที่เขาใช้กัน
めんどくさいけどしょうがないな。
ใช่
あー、めんどくさ。
ลุงโฮนี่ ตัวเด็ดเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันแบบนี้นะ แบบห้าดาวกันทั้งทีมอะ meta บนๆเขาก็ใช้เซตนี้กันนะนะ หรือไม่บางคนเขาอาจจะเอาฮารุนะออก แล้วก็ใส่ ผมไม่มีอ่ะ เป็นอิริเหลืองอ่ะ แต่ผมไม่มีอิริเหลืองอ่ะ จริงๆตรงนี้ต้องเป็นอิริเหลืองอะนะ
ここでちょっと変なとこ触るな。
หรือไม่ก็เป็นฮารุนะ ก็สลับวนๆกันอย่างนี้แหละ
私の出番ですわね。
ส่วนตัวในอารีนาผมก็ประมาณนั้นแหละ ที่ผมเห็นมา เอาล่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ให้คลิปมัน
ドンドン。
สั้นเกินไป ก็เลยมาลงอารีนาก่อนแล้วกัน
みんな、道に
もう安全。
迷わないように気をつけてね。
ส่วนตัว
これはいかが？
ผมว่าน่าจะชนะนะ จากการที่นี่ลุงโฮเปิดก่อน
無駄だよ。
อืม
力を感じる。
อุ้ย
先生の敵は
เมตาใหม่เหรอ
許さない。
นี่มันเมตาไหนเนี่ย
あとはすべて
そちらですわ。
洗い流します。
อืม
支援射撃開始。
ดูจากลักษณะแล้วน่าจะชนะชิวๆแล้วต่อไป
これはいかが？優雅に参りましょうか。
อ่าฮารุนะจริงด้วย ยิง เอ้า วืด มิดเฉย ไม่เป็นไร
支援射撃
あら、
開始。
そちらです。
ส่วนตัวผมคิดว่ายังชนะอยู่ดี
無駄だよ。
นั่นไง ก็สมแล้วที่ยังเป็นทีม
先生の
meta ปัจจุบันนะนะ
許さない。
อืม
炭酸シャワーはいかがですか？
น่าจะ นานอ้อไม่นานละ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเจอกับทีมแบบไหนอีกรอบนี้
みんな、
จะเป็นทีม meta ปัจจุบันหรือว่า meta ไหน
道に迷わないように気をつけてね。これはいかが？
ตอนนี้จะเป็นอ่านี่
ターゲットを直撃。
隠れます。
ก็จะเป็นอีก meta นึง ก็จะเป็นอิโอริเหลือง โนโนะ อ้าว ตายไปซะละ
支援射撃
ก็สูสี
開始。
เจอแบบนี้ถือว่าสูสีใช้ได้
私に任せなって。
อืม สูสีอยู่
お手伝いありがとうございます。
これで時間が稼げるよ。悪はすべて
แบบนี้ใครจะชนะเนี่ย
洗い流します。支援射撃開始。
สูสีไปอะดิ
え、ですよ。
รู้สึกใจไม่ดีเลย โอ้ชุน ลิง ลิงดีๆชุนเออ
支援射撃
お手伝いありがとうございます。
先生の敵は
โอ้
以上。
จบไปดีอย่างนี้
許さない。
ごめんなさい。
สุดท้ายอิโอริก็ยังเก่งกว่าเว้ย meta อิโอริ โอเคครับก็มาอยู่แมตช์ที่สามซึ่งรอบนี้
みんな、道に迷わないように気をつけてね。
รู้สึกว่าจะเป็น meta
これはいかが？
誰も私の昼寝は。
นั่นไง อิโอริเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ meta อิโอรินี่จะเด่นจังเลย
私が耐えてる間に攻撃して。
ไหวอยู่
支援射撃開始。炭酸の飲みすぎはダメですよ。これで時間が
เยี่ยม ดูท่าจะชนะอยู่นะ
ああ、そちらです。
稼げる。重症対策です。
เอ๊ะ ผมพูดเร็วไปหรือเปล่าวะ เหมือนผมจะแพ้เลย
悪はすべて支援射撃洗い流します。
นั่นไงผมแพ้อีกแล้ว meta อิโอรินี่โคตรเก่งเลย
さあ、みんなでお散歩に行きましょうか。
โอเคครับก็มาอยู่กับแมตช์สุดท้ายของวันนะนะซึ่งรอบนี้แปลกไปเพราะว่าเจอมี
よいしょ。これはいかが？
悪はすべて
คนเอาสเตโนมาลงด้วยผมก็เลยลองดู
洗い流します。
นี่เห็น
支援者先生の敵は
สบายเลย ถ้าเป็นนอก
許さない。
meta ยังไงก็แพ้อะตอนนี้
次からは仲良くするんですよ。
ก็ขอสรุปเลยว่า meta ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นซึบากิ
うん。
โฮชิโนะ
うはー。
อิโอริ เหลือง
ちょっと変なとこ触るな。
เดี๋ยวเอารูปมาแปะได้ไหมเนี่ย อิโอริชุดว่ายน้ำมัน
ちょっと変なとこ触るな。
มันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวรูปมาแปะให้ แปะแล้วก็ฮารุนะ ตามด้วยมาชิโร่และฮิบิกิ ก็จะเป็น meta ครบสูตรปัจจุบันนะนะ ก็ก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ เอา meta นี้ไปเล่นดูก็ได้นะ คุณอาจจะติด top หนึ่งในร้อยก็ได้นะ เอาละ ส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ
あれがクジラってやつなの？
ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย
えー、すっごい。こんなところ初めて。あ、あれ見て、お魚だ。 <laughs> かわいい。私一人、こんなに楽しんでていいのかな。余計な心配だって？そうかな。